ผมถลกแขนเสื้อให้รัดกุมแล้วพยักหน้าบอกสิงโตว่าพร้อมแล้วมันไม่พูดพร่ำทำเพลงส่งเตะด้วยเท้าเป็นของกำนันถากก้านคอผมไปนิดเดียวลูกน้องไอ้สิงโตเชียร์กันใหญ่ผมระวังตัวเต็มที่เพราะรู้ว่าเสียเปรียบในเรื่องกำลังแต่ถึงอย่างนั้นก็โดนเข้าจนได้กำปั้นซ้ายสิงโตลอดแนวป้องกันเข้ามากระแทกปากครึ่งจมูกครึ่งอย่างจังทำให้ผมเห็นดาวระยิบระยับเต็มไปหมดก้นกระแทกพื้นกำลังวังชาถอยลงอีกสิงโตเงื้อเท้าล่าหวังเผด็จศึกผมเบี่ยงตัวหลบพร้อมแย่ขาออกไปทำให้ไอ้โตตีลังกาล้มลงผมรีบทรงตัวลุกขึ้นเซไปเกาะข้างฝาเอาไว้สลัดหัวไล่ความมึนงงเพื่อเตรียมตัวทำศึกขั้นสุดท้ายพวกหมาป่าที่ห้อมล้อมอยู่รอบๆแสดงท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือจะบดขยี้ผมให้แหลกคามือแต่ติดขัดอยู่ที่เจ้าพ่อเสิร์ชซึ่งนั่งเป็นประธานอยู่เท่านั้น ไอ้สิงโตลุกขึ้นด้วยความลำบากเพราะสะโพกข้างซ้ายขัดผมหมายตาจุดอ่อนตรงนั้นเอาไว้แล้วพอมันผวาเข้ามาอย่างบ้าคลั่งผมก็ดีดเท้าซ้ายออกไปตรงจุดนั้นทันทีไอ้โตถลาไปทางขวาผมไม่ปล่อยให้มันตั้งตัวได้ปล่อยหมัดตรงจับเข้าใบหน้ามันอย่างจังเลือดพุ่งฉูดออกจากโหนกแก้มทันทีพอเห็นเลือดเข้าเท่านั้นไอ้โตก็บ้าเลือดเวียงซ้ายปลายขวาอุตรุดผมถอยฉากยั่วเย้าให้มันบ้าหนักเข้าไปอีกจนเห็นว่าชักอ่อนกำลังจึงเผด็จศึกด้วยเท้าเข้าตรงปลายคางไอ้โตม้วนต้วนลงไปกองกับพื้นด้วยอาการแน่นิ่งไม่ไหวติง หยุดอย่าขยับ เสียงหนึ่งดังขึ้นตรงบริเวณประตูผมปาดเหงื่อบนใบหน้าแล้วหันไปดูไอ้โด่งนั่นเองกำลังยืนจังกาในมือมีปืนพกรีวอลเวอร์ส่ายไปมาอย่างน่าหวาดเสียวมันเอามาจากไหนนะผมคิด ใครวะ เสิร์ชถามออกมาลอยๆ ลูกน้องไอ้กรดใครคนหนึ่งตอบเสิร์ชหันมาทางผมเฮ้ยบอกลูกน้องสิว่าเราเข้าใจกันแล้ว เก็บปืนใส่โด่งผมสั่งโด่งยัดใส่กระเป๋ากางเกงและตีหน้าเจียมเจียม พวกมึงนั่งเฉยทำไมแก้ไขไอ้โตสิวะเสิร์ชเอตโลพวกจิ้งเหลนทั้งหลายว่าอยากตกลงกับลือเรื่องไอ้เวกผมพูดจะเอาไงเราควรไปพบไอ้นิ้วเหล็กที่บางแสนก่อนได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาอย่างน้อยที่สุดมันเป็นคนแรกที่รู้ว่าไอ้แหวงเอาทหารอเมริกันไปซ่อนไว้ไหน มันจะฆ่าไอ้เวกทำไมกันนะอาจเพราะเงินหรือประโยชน์อะไรสักอย่างก็ได้ใครจะรู้เราไปกี่คนหรืออัวไอ้เพชรสามคนพอเอาไอ้โตไปด้วยได้ไม่ขัดข้อง เราออกจากบ้านหลังนั้นจากนัดหมายวันและเวลาเดินทางไปบางแสนกันเรียบร้อยแล้วผมถามไอ้โด่งขนาดรถแล่นเกือบถึงวงเวียนใหญ่ว่า เมื่อปืนมาจากไหนวะ <laughs> คนอย่างผมเคยแต่ขายไม่เคยใช้ก็นั่นสิวะกูถึงสงสัย ไอ้โด่งควักปืนกระบอกนั้นออกจากกระเป๋ากางเกงส่งให้ผม ดูเองก็แล้วกันลูกพี่ <laughs> ไอ้เพชรหัวลอกกากเมื่อรับไปจากผมอีกต่อหนึ่ง โอ้โธ่ไอ้เสงเคลงด้านเอาปืนฉีดน้ำไปขู่ราชสีห์เข้าแล้ว ก้าวจบมันก็เหวี่ยงทิ้งออกนอกรถเอ็งแน่ใจเลยว่าไอ้นิ้วเหล็กรู้เรื่องค่ายเวกมันหันมาถามผมผมพยักหน้า ไอ้แหวงตายแล้วมีมันรู้เรื่องทหารอเมริกันคนเดียว มันอาจเป็นฝีมือลูกน้องเสี่ยบุญก็ได้นี่ว่าก็มันเป็นลูกน้องไอ้บุญนี่ว่ามันย้ายที่คุมขังเพื่ออะไรแล้วทำไมต้องฆ่าไอ้เวกอันนี้แหละที่ข้าสงสัยถ้ามันไม่ยอมรับผมยักไหล่ไอ้เสิร์ชคงมีวิธีบางแสนนะเว้ยไม่ใช่กรุงเทพที่ไหนก็เหมือนกันสำหรับคนอย่างเสิร์ชเองจะไปไหนต่อนอนเอาแรงเองล่ะแวะส่งข้าประตูน้ำไปทำไมวะไอ้เพชรยิ้มไออายนั่งรถมาจากหัวหินไม่เต็มทนเว้ย <laughs> นวดอีกละเซชิบหายเองไม่เอามั่งเหรอจะกระจี้เว้ย ปอนเตียก air condition รุ่นสุดท้ายของเสิร์ชแล่นฝ่าฝนและพายุออกจากกรุงเทพในตอนบ่ายวันรุ่งขึ้นสิงโตหน้าตาบวมปูดดูไม่ได้ผมเองก็แย่เหมือนกันริ้วรอยการต่อสู้ยังปรากฏบนใบหน้าเสิร์ชด่าสิงโตเรื่องปล่อยให้ลูกน้องลุมซ้อมผมไปตลอดทาง มึงคิดจะหากินทางเป็นนักเลงต่อไปต้องทำตัวให้ดีกว่านี้เขาว่าไม่ใช่ใช้เงินและใช้ลูกน้องแบบอันธพาลเที่ยวเกะกะลาดลานชาวบ้านให้เดือดร้อนดูกูเป็นตัวอย่างทำไมตำรวจไม่จับเข้าคุกทั้งที่นักเลงรุ่นเดียวกันโดนเป็นระนาวกูไม่เคยเดินสะดุดตีนใครแต่หากใครสะดุดตีนกูกูเตะเรื่องไอ้เวกก็เหมือนกันไม่เห็นมีหมาตัวไหนเดือดร้อนทั้งที่เคยกินข้าวหม้อเดียวกันมามีกูคนเดียวเที่ยววิ่งวุ่นสั่งตามไอ้เพชรให้มาหาเพื่อซักถามข้อเท็จจริงแต่แล้วมึงกลับสนับสนุนลูกน้องให้ลุมกระทืบลมกรดด้วยสาเหตุนิดเดียวคือเคยต่อยมึงที่หน้าบ้านจำไว้นักเลงหมาหมู่อยู่ไม่ยืดถ้าวันหนึ่งไม่โดนข้อหาซ่องโจรก็เข้าคุกเพราะข้อหาจลาจลหรือรู้ได้ไงเวกตายผมถามขัดจังหวะ มีคนโทรศัพท์มาบอกที่บ้านเสียงหวนขณะอัวกำลังเล่นไพ่ผมหูผึ่งใครไม่ยอมบอกชื่อเสียงห้าวๆไม่เคยได้ยินมาก่อนไอ้เพชรถามบ้างแล้วทำไมถึงรู้วะว่าไอ้เวกเป็นลูกน้องลือแล้วลืออยู่บ้านเสียงหวนอัวตอบไม่ได้เหมือนกันไอ้นิ้วเหล็กรู้จักลือดีแค่ไหนตั้งแต่ไอ้แหวงพามาคราวนั้นไม่เคยพบหน้ากันอีกเลยเฮ้ยเรื่องชักสับสนผมว่าลือรู้จักเสี่ยบุญไหม เคยได้ยินแต่ชื่อรู้ว่าเป็นเจ้าของโรงน้ำชาแถวเยาวราชถูกตำรวจจับไปแล้วสองวันก่อน เสิร์ชมองหน้าผมทางกระจกส่องหลัง เกี่ยวกับทหารอเมริกันคนนั้นด้วยเหรอใช่เอกสารที่ปล้นได้อยู่กับมัน ไอ้แหวงพายนิ้วเหล็กมาพบหรือตอนนั้นอยู่ที่ไหนวะไอ้เพชรถามบ้านอัวถนนตกวันนั้นมีใครอยู่บ้าง เขานิ่งคิดอยู่ครู่ นอกจากไอ้สิงโตแล้วไม่มีคนอื่นผมหันไปถามสิงโต หรือเล่าเรื่องนี้ใครฟังบ้างมันสั่นหัวผมถามเสิร์ชต่อไอ้แหวงบอกหรือเปล่าต้องการบ้านทำไมเก็บยาฝิ่นไอ้เวกไม่เคยบอกลือเลยเหรอมันเอาทหารอเมริกันซ่อนไว้ในบ้าน มันเคยมาหาสองครั้งแต่ไม่พบเพราะอัวไปเล่นการพนันที่ปากใต้จนกระทั่งรู้ข่าวตายอย่างนั้นเลยเหรอเสิร์ชพยักหน้าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กันอีกเลยกระทั่งเข้าเขตจังหวัดชลบุรีผมแนะนำให้แวะกินข้าวเย็นเสียก่อนทุกคนเห็นชอบด้วย ที่นี่เสิร์ชกว้างขวางไม่ใช่เล่นมีหลายคนเข้ามาทักทายขณะกินข้าวในร้านเจ๊กสิงโตเงียบกริบทำให้ผมรู้ว่ามันกลัวเสิร์ชยิ่งกว่าหนูกลัวแมว เราผ่านบางแสนตอนพลบค่ำไอ้เพชรบอกให้เลยไปยังซ่องที่ไอ้นิ้วเหล็กคุมที่อยู่ห่างจากสถานตากอากาศราวสองกิโล เอ็งลงไปตามมันผมสั่งไอ้เพชรขณะที่เสิร์ชจอดรถตรงปากทางบอกมันว่าพรรคพวกทางกรุงเทพต้องการพบถ้ามันไม่ยอมออกมาพวกข้าจะบุกเข้าไปภายในครึ่งชั่วโมง เสิร์ชควักรีวอลเวอร์ลำกล้องสั้นส่งให้แต่ไอ้เพชรปฏิเสธว่าถนัดมีดมากกว่า ว่าแล้วไอ้เพชรก็ลงจากรถเดินหายไปในความมืด ถ้านิ้วเหล็กไม่รู้เห็นเรื่องฆาตกรรมมันต้องออกมาพบเราผมบอก คนเป็นอย่างนั้นเพราะมันสนิทไอ้เพชรแต่ถ้ามันบิดพลิ้วเราบุกเสิร์ชพยักหน้าและต้องคาดคั้นเอาความจริงให้ได้ ทุกครั้งที่มีการรอคอยเวลาย่อมผ่านไปอย่างอืดอาดเสิร์ชสูบบุหรี่มวนต่อมวนอัดเข้าปอดอย่างแรงสิงโตเปิดวิทยุฟังเบาๆเปลี่ยนคลื่นบ่อยๆส่วนผมเอนหลังพิงพนักพาดศีรษะบนขอบเบาะและคิดอะไรต่อมีอะไรเรื่อยเปื่อย วิทยุในรถยนต์ออกอากาศเตรียมเทียบเวลาสองทุ่มตรงเสิร์ชคว้างบุหรี่มวนสุดท้ายออกนอกรถแล้วควักปืนมาตรวจความเรียบร้อยสิงโตเอื้อมมือปิดวิทยุผมหันไปมองยังช่องทางที่ไอ้เพชรหายเข้าไปเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วก่อนกล่าว เตรียมตัวเสิร์ชไม่มีทางเป็นอย่างอื่นนอกจากบุก เขาพยักหน้าพร้อมทั้งเปิดประตูรถลงไปยืนข้างล่างสิงโตขยับตามต่อจากนั้นเราสามคนก็เดินเรียงเป็นหน้ากระดานมุ่งตรงไปยังบ้านสองชั้นที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวเปิดไฟสว่างท่ามกลางความมืดยามรัตติกาล โฟล์คสวาเกนตู้คันหนึ่งพุ่งออกจากบ้านหลังนั้นเลี้ยวขวาสวนทางที่พวกเรากำลังเดินอยู่ไฟหน้ารถทั้งสองดวงสว่างจ้าจนผมต้องใช้มือป้องมีคนอยู่ในรถสามคนด้วยกันเหลียวมองเรายังสนใจ ไอ้นิ้วเหล็กเสิร์ชอุทานคนไหนผมถามโชเฟอร์ ไม่มีไอ้เพชรอยู่บนรถสิงโตกล่าวมันทำอะไรผมบ่นเข้าไปดูมันข้างในหรือว่าจะติดตามไอ้นิ้วเหล็กเอาจุดมุ่งหมายเราอยู่ที่ไอ้นี่ทิ้งไอ้เพชรก่อนเสิร์ชออกความเห็นตกลง ทั้งหมดหันหลังกลับแล้ววิ่งไปยังรถที่จอดอยู่ไฟแดงท้ายรถโฟล์คสวาเกนคันนั้นอยู่ไม่ห่างเราเท่าไหร่นักเสิร์ชติดเครื่องยนต์เราเคลื่อนรถไล่ติดตามโฟล์คสวาเกนอย่างกระชั้นชิด มันรู้ตัวเราตามผมบอกหนีไม่พ้นหรอกนะอย่าตื่นเต้นเสิร์ชกดแตรขอทางแต่รถคันหน้าเร่งความเร็วสูงขึ้นอีกเสิร์ชเร่งความเร็วตามผมมองดูเข็มไมล์ปรากฏว่าความเร็วของรถเกินกว่าหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่าแซงผมบอกมันอาจคว่ำหรือชนกันจะให้มันหยุดยังไงปืนสิเฮียสิงโตออกความเห็นเสิร์ชส่งงูเห่าไฟให้ผมจัดการที่กรด ผมควักปืนเก็บเสียงออกมามั่งไม่ต้องของอัวมีอย่างชนิดชาวบ้านไม่ได้ยินเสียง กล่าวจบก็ปลดเซฟแล้วยื่นแขนออกนอกตัวรถเป้าหมายคือยางหลังด้านขวาที่ไฟหน้ารถเราส่องจับอยู่ เสียงดังเหมือนเปิดจุกขวดโซดาสองครั้งติดกันผลของมันคือยางเส้นนั้นแฟบลงทันตาเห็นความเร็วของโฟล์คสวาเกนเริ่มลดลงส่ายเหมือนงูเลื้อยเสิร์ชพยายามแซงขึ้นหน้าแต่ผมสะกิดไว้พร้อมทั้งบอกให้ติดตามผลงานต่อไปในพริบตานั้นโฟล์คสวาเกนก็ฉลับลงข้างทางด้านซ้ายเสียงท้องรถตีพื้นน้ำดังสนั่นหวั่นไหวเสิร์ชถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วผ่อนความเร็วลง น่ากลัวตายหมดแล้วสิงโตออกความเห็นให้เหลือไอ้นิ้วเหล็กไว้สักคนเถอะวะเสิร์ชพูดพร้อมเหยียบห้ามล้อเบนรถแอบเข้าข้างทางผมเปิดประตูลงไปสำรวจผลพลอยได้ที่เกิดจากการกระทำของผมในครั้งนี้ไอ้นิ้วเหล็กยังไม่ตายมันขยับกายอย่างร่อแร่เสิร์ชกับสิงโตรีบลากออกมายัดใส่หลังรถปอนเตียกผมกวาดตาดูในรถโฟล์กอีกครั้งแล้วตะโกนด้วยเสียงดัง เฮ้ยไอ้เพชรอยู่ในนี้เสิร์ชรีบเพ่นมาดู มิน่าถูกมัดมืออุดปากกลิ้งอยู่ท้ายรถจึงมองไม่เห็นตายซะแล้วมั้งนั่น ผมรีบคำชีพจรแล้วถอนใจโล่งอกเฮ้ยยังเต้นตุบตับอยู่คนเฮงซวยแบบนี้ยมบาลไม่ต้องการหรอกเว้ย ไอ้เพชรถูกลากออกมาเป็นอันดับต่อไปผมสำรวจคนที่เหลืออยู่พบว่าอีกสองคนตายสนิทไปรีบเพ่นก่อนตำรวจทางหลวงมาผมสั่ง ไอ้เพชรฟื้นคืนสติบนรถที่ผ่านบางนามาได้หน่อยเดียวส่วนไอ้นิ้วเหล็กอาการยังไม่ดีขึ้นผมตบหัวไอ้เพชรแล้วพูด เสียท่าหมาป่าเขาเองมันตีหน้าเหยเกพร้อมบีบต้นคอไล่ความเจ็บปวด นี่เวนตะไลตัวนั้นนี่ว่าก้าวจบมันทำท่าจะบีบคอให้แหลกคามือผมรีบกระตุกแขนเฮ้ยอย่าเขาไม่อยากให้มันตายก่อนคายอะไรออกมามันทำเจ็บเหลือเกินไอ้เปรตนี่มันทำไงวะ พอข้าโผล่เข้าไปในบ้านไอ้เพชรเล่าเจอมันกำลังเล่นหมายอกไก่กับอีเล็กๆสองคนหน้าตาจุ๋มจิ๋มจนข้าอิจฉาสันดานเก่ากำเริบงั้นสิจะฟังหรือไม่ฟังวะไอ้เพชรชักโมโหเล่าไป มันต้อนรับขับสู้อย่างดีฐานะเพื่อนเก่ายกเหล้ามาเลี้ยงแบ่งอีตัวมาให้นวดข้าเลยตายใจถามเรื่องไอ้เวกไปตรงๆมันตอบไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งหมดแล้วไล่ข้าให้รีบจูงนางเข้าห้องเอ็งกำลังกัดมันก็หลับหูหลับตาซัดเออสิวะ <laughs> แล้วผลที่เกิดขึ้นอย่างที่เอ็งเห็นนี่แหละเสียท่าผู้หญิงหรอวะใครบอกไอ้เพชรเถียงคนอย่างข้าไม่แหย่ขนาดนั้นหรอกเว้ยแล้วพลาดท่าอีท่าไหนเลยเปลี่ยนสัญชาติเป็นหมูวะ มันเกาหัวแรงๆก่อนตอบ อีตัวขอเวลาไปเอากระโถนข้ามันจะแก้กางเกงพอดีมารเข้ามาผจญซัดกระบาลข้าด้วยของแข็งไอ้กรดเอ้ยแซบอีหลียิ่งกว่าผัดเผ็ดปลาไหลล้มลงดินอยู่ที่ผืนสติสตางหายหมดไอชิบหายเอ็งช่วยข้าได้ยังไงแล้วทำไมห้าร้อยนี่ถึงได้มานอนอยู่ในรถนี่ ผมเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นให้มันฟังพอจบลงไอ้เพชรก็บีบคอไอ้นิ้วเหล็กอีกตายซะเถอะมึงหน่อยมัดกูเจ้าไปทิ้งทะเลไอ้เหี้ย ผมแยกไอ้เพชรออกเฮ้ยอดใจหน่อยเอ็งได้ซัดมันแน่ถ้าไม่ด่วนตายซะก่อนเจ้ามันไปไหนบ้านดาวคะนอง เราทั้งหมดมาถึงที่นั่นอีกหนึ่งชั่วโมงให้หลังไอ้เพชรเดินกระย่องกระแย่งลงจากรถสิงโตกับผมช่วยกันลากไอ้นิ้วเหล็กขึ้นบ้านเสิร์ชตะโกนเรียกลูกน้องให้เฝ้าประตูหน้าแล้วการซักฟอกก็เริ่มต้น สิงโตง้างปากไอ้นิ้วเหล็กให้เผยอขึ้นแล้วกรอกเหล้าดีกรีสูงลงไปผมตรวจดูอาการแล้วบอกไอ้เพชรว่า เอ็งไม่ได้เตะมันซี่โครงหักหลายซี่แน่นะเว้ยสงสัยทิ่มปอดเลือดตกในไปแล้วเออข้าโหสิแต่ขอให้มันฟื้นขึ้นมาเจรจาก่อนก็แล้วกันเว้ย สิงโตพยาบาลอีกพักหนึ่งไอ้นิ้วเหล็กก็ฟื้นแต่ยังร่อแร่เต็มที ใครเป็นคนฆ่าเวกผมถามไอ้นิ้วเหล็กตาเบิกโพลงรีบหลับลงมึงไม่รอดแน่บ่อยพักพวกรู้หน่อยจะได้หายสงสัยเว้ย มันลืมตาขึ้นอีกครั้งเราพูดแผ่วๆแทบไม่ได้ยิน ขอน้ำกินหน่อยไอ้เพชรวิ่งไปเอามาจากหลังบ้านกรอกใส่ปากไอ้นิ้วเหล็กถอนใจเฮือกใหญ่ก่อนกล่าวเป็นห่วงๆ ไอ้เวก มันหักหลังอัว เรื่องอะไรเสิร์ชถาม พาฝรั่งหลบหนีไปมึงแน่ใจนะมันพยักหน้า ว่าจะไปรับฝรั่งคนนั้นแต่แต่ไม่พบ ใครค่ายดำผมถาม ไม่ไม่รู้เห็นมันนอนตายอยู่ก่อนไอ้เวก ไอ้นิ้วเหล็กแอนอกเพราะหายใจขัดเลือดเป็นริมทะลักจากปากแต่มันยังพยายามตอบพอฟังได้ว่า อัวแขวนคอมันเอง กล่าวจบมันก็ดิ้นทุรนทุรายอยู่พักหนึ่งก่อนวิญญาณออกจากร่าง อเมริกันคนนั้นหายไปไหนเสิร์ชตั้งปัญหาถามออกมาลอยๆผมหรี่ตามองหน้าสิงโตก่อนถาม ศพไอ้นิ้วเหล็กทำไงเอาไปทิ้งทะเลตกลงหรือกับโอ้ไปสองคน สิงโตทำอิดออดแต่เสิร์ชสั่งให้เป็นไปตามความต้องการของผมไอ้เพชรลากเสื่อเก่าๆมาผืนหนึ่งแล้วห่อศพมัดด้วยเชือกขนาดนิ้วหัวแม่มือต่อจากนั้นก็ช่วยกันแบกขึ้นรถสิงโตเป็นคนขับออกจากบ้านเลยท่าด่านไปหน่อยผมสั่งให้สิงโตหยุดรถมันปฏิบัติตามเฮ้ยหยุดคุยกันสักเดี๋ยว สิงโตทำหน้าเลิ่กลั่กผมกล่าวอีก ต่อหน้าศพไอ้นิ้วเหล็กเราควรพูดความจริงกันอะไร หรือบอกเรื่องไอ้แหวงขอร้องให้เสิร์ชหาบ้านให้กับใครมั่งเปล่าเลยผมกระตุกปืนออกจากเอวอย่าโกหกหรือไม่มีสิทธิ์บังคับอัวปืนกระบอกนี้อัวก็ไม่มีสิทธิ์บังคับให้มันลั่นใส่ลือเหมือนกันเว้ย สิงโตเบียดประตูรถทำท่าจะเผ่นลงข้างล่าง จำไว้หรือวิ่งหนีลูกปืนไม่พ้นอัวไม่เคยบอกใครจริงๆก็ผู้หญิงที่ลือนั่งคุยในซันนิชาโต้นั่นไง สิงโตนิ่งอึ้งผมพูดต่อ หรืออาจนึกไม่ถึงก็ได้ว่าเมื่อบอกไปแล้วจะเกิดเรื่องใหญ่โตถึงเพียงนี้ อยากรู้ไปทำไมมันอ่อนเสียงลงเพื่อให้แน่ใจว่านิ้วเหล็กฆ่าไอ้เวกเพราะไม่พบฝรั่งที่อยู่ในบ้านนั้นจริง งั้นผู้หญิงคนนั้นก็เป็นคนพาเอาไปละสิหรือบอกเธอหรือเปล่าไอ้แหวงได้บ้านไอ้เวกที่หัวหินมันพยักหน้า หัวไม่รู้นี่หว่าถ้าบอกไปแล้วไอ้เวกจะตายไอ้เสิร์ชรู้เรื่องนี้หรือเน่าแน่อย่าทำให้ของปากแตกไปสิผมซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้าไปไปเถอะเดี๋ยวทิ้งศพไม่ทันก่อนสว่าง ประตูหน้าห้องผู้การสันติบาลมีป้ายเล็กๆแขวนอยู่ทำให้ผมแปลกใจในข้อความว่าห้ามเข้าโดยเด็ดขาดเพราะว่าไม่เคยปรากฏมาก่อนจ่าผาดปรีเข้ามาหา วันนี้ท่านไม่รับแขกกูไม่ใช่แขกนั่นแหละเข้าพบไม่ได้ผมรีตามีราชการด่วนไม่ได้เหมือนกันออกลูกหรือวะฮ่าฮ่าฮ่ามึงหายไปไหนมารู้เลยยังเสือกถามอีกคราวนี้มึงทำงานพลาดมันบอกปล่อยให้สายอื่นคาบอเมริกันมาให้ผู้การได้ก่อนผมหูผึ่งใครวะกูไม่รู้ท่านปิดข่าวได้มาเมื่อไหร่คืนวันซืนนี่เองตอนดึกสักหน่อย ใบหน้าปาริชาติลอยมาจากห้วงความนึกคิดมึงรู้ได้ไงก็กูเป็นคนเปิดประตูห้องทำงานให้อเมริกันมากับใครนั่งรถมากับท่านสองคนเดี๋ยวนี้อยู่ไหนจ่าผาดบุ้ยปากไปทางห้องผู้การมีหน้าล่ะจึงไม่ยอมให้ใครเข้าพบผมคิด มึงเห็นปาริชาติป้วนเปี้ยนแถวนี้มั้งไหมวะผมถามผู้หญิงที่มึงว่าเดินควงกับท่านนะผมพยักหน้ามันสั่นหัวไม่มีใครมาสักคนกูจะพบท่านได้เมื่อไหร่พรุ่งนี้เช้ามาอีกทีแล้วกันมีอะไรสั่งกูไว้ไหม บอกกูถูกตุ๋นจนเปื่อยเท่านั้นพอ ผมก้าวลงบันไดด้วยอารมณ์ไม่สู้ดีนักไอ้โด่งถอยรถมารับตรงหน้าตึกไปวัดพระพิเรนผมสั่งห้วนๆมันคงรู้ว่าผมกำลังร้อนจึงขับแบบแท็กซี่พักเดียวก็ถึงผมลงรถปิดประตูดังปังแล้วพาตัวเข้าไปเป็นส่วนประกอบของกุฏิหลวงปู่เขียวพบว่าท่านกำลังจำวัดผมเลยปลุก กำลังหลับปลุกทำไมไอ้กรด หลวงปู่ขยับตัวขึ้นนั่งผมกราบลงบนตักก่อนกล่าวอยากถามอะไรสักหน่อยครับ เดือดร้อนมาอีกแล้วสิเองหน้าตาเหมือนไม่ใช่คน ผมกลืนน้ำลายลงคอคราวนี้คิดว่าหลวงปู่คงพูดจริงท่านหันไปมองหาไม้ตะพด ข้าเป็นพระโกหกใครได้วะไม่ใช่อย่างนั้นผมหมายถึงหลวงปู่ควรเปิดเผยความจริงให้ผมรู้ได้แล้ว ข้าเคยปิดบังอะไรเองก็เรื่องผู้หญิงคนนั้นไงครับไม่รู้ ผมโมโหจนหัวเราะบอกดีกว่านะหล่อนเป็นใครไม่รู้ไม่รู้ถามจริงเอ็งจะสนใจเขาไปทำไมเขายุ่งกับชีวิตผมตลอดเวลา พูดภาษาอะไรข้าไม่เข้าใจเมื่อเอ็งไม่รู้จักเจ้าว่าเขายุ่งกับเอ็งได้ยังไง ชื่อปริชัดใช่ไหมผมแย่หลวงปู่เขียวเอามือป้องหู ว่าไงนะ รู้จักพระยาบริบาลทักษิณบุรีไหมครับผมเปลี่ยนคำถาม รู้จักมึงถามทำไมผู้หญิงคนนี้อยู่ในบ้านนั้น ตะกี้เอ็งว่าชื่ออะไรนะปริชัดนั่นคุณหญิงไปเกี่ยวข้องอะไรกับเอ็งรูปร่างไงครับอ้วนอ้วนเตี้ยเตี้ยเมื่อวานก็เอาอาหารเพลนมาถวายค่ะแต่ปริชัดที่ผมรู้จักไม่ใช่รูปร่างอย่างนั้นมีคนชื่อปริชัดคนเดียวในโลกอย่างนั้นเหรอวะ ผมเกาหัวแกลกไอ้ฮุเซนคนใช้ในบ้านนั้นไปไหนมาไหนกับผู้หญิงคนนี้ตลอดเวลาใช่เมื่อวานมันก็มาที่นี่กับคุณหญิงถามจริงเถอะนะหลวงปู่ผู้หญิงคนที่หลวงปู่บอกว่าผมปล้นธนาคารเป็นใครครับข้าไม่บอกเพราะเขาสั่งห้ามอยากรู้นักหลวงปู่มีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นท่านคว้ากระโถนน้ำหมากเคาะหัวผมพูดให้ดีไอ้กรดข้าเป็นพระ ผมจะทำให้เจ็บถ้ารู้ว่าเป็นใครทุย ผมรีบถอยออกจากกุฏิก่อนกระโถนใบนั้นจะปลิวมาถูกหน้าเสียงหลวงปู่เขียวตะโกนไล่หลัง เมื่อไหร่จะเอาเงินของเองคืนไป ผมชะงักยื่นหน้าเข้าไปบอกถวายวัดอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าคุณพ่อกันแล้วกัน